สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม Folk FF กับจารทัช FF นะครับ วันนี้จะมารีแต้มกันนะครับ ไปชมกันเลย
ยิงที่หัวจะแดนแหลก เก็บกระสุนไว้ใน backpack พลาดมาเจอกูใน rank match ยิงให้พังเอาไว้แก๊งแตก ได้กลิ่นเลือดทำให้บ้าพลัง ทำใจกล้าระวังหน้าจะพัง เปิดโหมดล่าจริงจนหน้าขมำเจอของจริงก็อย่าซ่าแล้วกัน ถามว่าพร้อมไม่พร้อมยิงจะร้องไม่ร้องบอกให้ซ้อมไม่ซ้อมยิงก็บอกว่าอย่าเพิ่งร้อนไอ้น้องอยากให้ร้องไม่ร้องอยากจะร้อนไม่ร้อนจริงก้าวลงสนามก็รับรองว่าอย่างก๊อตจนกันจริงๆก็ขอร้องว่าอย่าป๊อต
มองมองมามองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอยามราตรีการกำลังจะอันตรธานพออีกไม่
มาครับท่านผู้ชม ฮะตาสุดท้ายแล้วครับ จะตกเหลือชิลเวอร์ go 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 ไปไปไป เอ้า มีคนตายครับทุกคน โอ้โห มีคนตายละ โอ้โห ตาย ไล่อำลาครับ <coughs> ครับ ทุบ ทุบ ครับได้ตกเหลือชิลเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ